นี่ครับ วิธีผสมนะครับ เด็ดขึ้นมาอย่างเงี้ยครับ ก็ วางวางไปนะครับเนี่ยแตะแตะ แตะแตะแล้วก็กดที่เกสรตัวเมียนะครับ กดกดไป ที่เหลือก็ยัดยัดเข้าไปข้างในเลยครับ แค่นี้ก็ติดแล้วครับ นี่เราเลือกเกสรเกสรตัวผู้นะครับที่มันฟูๆนะครับ ถือว่าฟูใช้ได้ เด็ดแค่มานิดเดียวนะครับ นี่เกสรตัวเมียบานมาก แล้วก็แค่แค่วางลงไป แตะแตะให้มันทั่วทุกอันเลยนะครับ อืม แต่ถ้าเราไม่พอเราก็คีบมาอีก คีบมาใหม่แล้วครับ นี่ครับ แตะแตะไป แตะให้มันโดนทุกอันนะครับ เพิ่มโอกาสให้มัน มีเกสรไอ้มีเมล็ดออกมาเยอะๆนะครับ นี่ครับ แต่ถูๆเอาไปอีก อืมดาวเอามาอีกแล้วนี่ แตะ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  แตะแตะเคลียร์เคลียร์นะครับประมาณนี้แหละ บางคนใช้น้อยกว่านี้อีกอ่ะ อันนี้มันเขี่ยยากเดี๋ยวเรามาเล่นต้นนี้ก่อน อืม ยัดยัดไป นี่ยัดยัดเคลียร์เคลียร์ไป แล้วก็เอามาอีกมันมันมีเยอะครับ อ่ะลงไปต่อนะครับ เคลียร์เคลียร์ไป ไม่ติดก็คือไม่ติดอย่าไปซีเรียสมัน มันก็ออกเรื่อยๆต้นที่ออกดอกได้มันก็จะออกเรื่อยๆนะครับ ถ้าเกิดมันสมบูรณ์นะครับ มันก็ออกตามตุ่มเนี่ยครับ ยิ่งมี ภูมากเท่าไหร่ ก็จะยิ่งออกเยอะขึ้นนะครับ อืมใส่เข้าไปเยอะๆเขี่ยๆไป โอเค เมื่อกี้ต้นนี้เขี่ยน้อยนะเอามาอีกนิดนึง อืม อืม เนี่ยพอแล้วพอเป็นพิธี เท่าที่ทำมันติดหมดนะครับ เดี๋ยวถ้าเหลือเราก็มาเขี่ยซ้ำได้ครับ ต้นเนี้ยมันเยอะเดี๋ยวเราต้องเอาเกสรตัวผู้ออกให้หมดก่อนนะครับ มาต้นเนี้ยสิบภู เนี่ยสิบภูโอกาสที่ดอทมันจะออกมาก็เยอะ ดอทออกมาเยอะดอกก็เยอะตามไปด้วยนะครับ อืม แล้วก็ โฟกัสก่อนครับ แล้วก็ นี่หย่อนไปเลย เขี่ยไป เขี่ยไปเนี่ยโดนเต็มๆเนี่ยโดนเต็มๆให้มันลงโดนทุกกีบเลยเนี่ย เอาอีกเอาอีกต้นนี้เน้นหน่อย เราอยากได้ วี สิบ ภูครับ ไม่รู้จะได้เปล่า นี่สิบภูเว้าด้วยนะจ๊ะ อ่าเราก็ เขี่ยไป เขี่ยไป โอเคเต็มเต็มเต็มแล้วล่ะ โอเคเดี๋ยวเราจะเอาสิบภูเกสรตัวเนี้ยมาใส่ต้นนี้นะครับ อ่ะเหลืออีกต้นหนึ่งต้นนี้ก็ หาเกสรตัวเมียยังไม่เจอเพราะว่าเกสรตัวผู้มันเยอะ เราก็ต้องเก็บ เก็บอ่าเกสรตัวผู้ใส่ซองก่อนนะครับเผื่อได้ใช้ประโยชน์นะครับ โอเค วิธีเก็บเกสรตัวผู้เดี๋ยวลองดูเลยแล้วกันเนาะ วิธีเก็บเกสรตัวผู้เราก็จะเก็บแบบนี้ครับ เนี่ยเราก็จะ เราเราเราหาเกสรตัวเมียก่อน จะหาเกสรตัวเมียนะครับ อยู่ไหนเอ่ย เห็นเกสรตัวเมียไหมเนี่ยเนี่ย เกสรตัวเมียอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นป่ะขาวๆเนี่ย นี่มันขาวๆเนี่ยเออ ถ้าเกสรตัวผู้จะเหลืองๆเกสรตัวเมียจะอยู่ตรงนี้อยู่ อ่าดึงออกมาแล้ว ดูยากนิดนึง นี่เนี่ยอันเนี้ยเกสรตัวเมียเห็นไหมครับ ที่เขาออกขาวๆหน่อย เนี่ยเกสรตัวเมียเนี่ยครับ โอเค ก็เดี๋ยวเราจะเก็บตัวผู้ให้มัน ไม่ปนกับตัวเมียนะครับ โอเคก็เหลือสองต้นนี้ที่ยังไม่ผสม เนี่ยมันบังมันมองไม่ค่อยเห็น โอเคครับก็วันนี้จบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ